เออ ลมดีเนาะอ้าย
ปิกนิกไก่เนาะ
มาปิกนิกอีกแล้วคือเขาตัวมาอีกแล้ว
ปิกนิกแล้วพี่น้อง
ติดใจอันใดบุนี่
เมื่อตาสิบ่ขึ้นเลย
ฮะ ติดใจแม่ค้าส้มตำหัวลำโพงได้นี่พ่อใหญ่นี่
เออใจไม่ขาหัวลำโพง
<laughs> เบิ่งหอบสาดหอบหมอนมานำหอบ
หอมสาหอมหมอนแลน้ำกลน
จะว่าพอห่มมาห่มนอน
โอ้ ข้างเนาะ มื้อนี้
มื้อนี้ได้ตำมาหยังหูตำแตงเนาะ
ตำแต่งตัว
ตำแตงให้กินกับข้าวปุ้นกับ
มันเป็นอัน
ผักกับอันนี้เนาะ
แม่นกินกับสินเนาะอ้าย
อืม
ว่าสิขัวกบก็ลืมเอากระทะมา
อืม
เก็บแต่ฟ้าบาท
<laughs> คักเนาะไปหยาดหลวงพ่อมาตินี่
หลวงพ่อเรียน <laughs> มาอะไรหลวงพ่อฟ้าบาทตกเนี่ยไม่ทีเด้อมา <laughs> มื้อเช้าพระบิณฑบาตนี่
แม่นบ่
ฟังเสียงเบิงแมนบ่ฟังเสียงเบิง
แม่น เออ นั่น
เอ้ยต้องกระทบมีดต้องเออนั่นของแท้ตัวนี้อุ้ย
นั่นคือว่าแม่น นั่น เพิ่นบิณฑบาตเพิ่นม้า
แล้วก็รื้อสบงเหน็บ
มันให้
บ่แม่น
เกี่ยวแลนหอบจีวรแลนรถ
บ่แม่นธรรมดาได้นี่อ้ายซื่น
เพิ่นแล่นไปลืมคุ้มบาตรตกก็เลยเก็บมาเพิ่นบ่เอาดอกว่าเนาะ
โอ้
ว่าบ่ไปคืนเพิ่น
เอ้ยฝาบาทกูหาย
บ่ไปคืนเพิ่นเออ
ที่วัดมีหลายอยู่
โอ้
บ่บาทแต่ละบาทก็สิผาอันเดียว อืม
ที่เว้าบ่ค่อยสำเนียงมันบ่ได้นะบ่แม่นหยังดอก เพราะว่าเราบ่แม่นเขมรเนาะก็คน
บ่ทันได้
ว่าง่ายไปคนโคราชเว้าเขมรเนาะ
ใจอ้ายติดใจ
มันไป
เออรอให้เอื้อยซับอีกก่อน
เย็นดีคักเนาะ
นี่แหละซักสิแหละจังแซ่บ
เอาจังซี่เลยนะ
นี่แล้วเสียบเอออันนั้นตัดแน่
จังสันละจังสันละถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วแบบนั้นละ
อ้าย
ปลกปกเปียงนั่นละตำแตง
ก็
ก็แม่ค้าเนาะต้องจังซี่
ค่ะ
คือหัวนี่ก็
อยากเสียหัวพากันไปหาหมอยาก
กระดูกแล้วห้องผุอยู่
เห็ดปานนี้ดอกก็ตำธรรมดานี่ล่ะ
<laughs>
เขาสิว่าตกกระแส เขาผาดอันนั้นผาดอันนี้
กินไกลๆบ้านไกลๆเมืองนี่
ไก่เมืองนี่แหล้ว
ข้างทาง
เดี๋ยวจะน้อยรถไฟก็มาแล้ว
อุ้ยผู้ใดเห็นผู้ใดก็อิจฉาเฮาดินี่
นี่
ดีบ่ดีหม่องนี้เป็น
ใส่เบิดเอาไว้เฮ็ดหยัง
นะ
โอ้ยมันหลายโพด
นี่
ดีบ่ดีหม่องนี้จักหน่อยเพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดกินคือเฮาตัวนี้หม่องนี้
อืม
กินแล้วก็อาบน้ำเนี่ยข้างหลัง
เอ๊ะรถขายห้องกระเทียมเขาชะลออยู่นี่เองเขาทุกไซเขามาจอดอยู่นี่เขาเคยมาจอดเนาะ
แม่น หม่องนี้มันเย็น
เออต้องใส่ซีเมนต์
แม่นนั่งกินแล้วในเมืองรถไฟแล่นผ่านนำโบกมือให้กัน
เอามาแทน
อ้าก็มีเธอ
มีดบ่เข้าก็จะมีดเจ้าหั่นล่ะ มีดอยู่งานว่างลงขาดพุดโลดตัว
นะ
น่ะ มันแม่นบ่อ้าย
บรรยากาศ ดี
อากาศดีดนตรีเพราะ
ข้าวปุ้น
กระปุ่น
นมเวงนมเวง
แล้วล่ะ
กิโล25
อิหยัง
ประเดี๋ยว
กิโลเดียว25 3 โลร้อย
ตกดากในเอื้อย
เทใส่น้ำแข็งเนาะกินที่เสียเนาะ
เนาะแม่นอยู่อ้ายเป็นตาซื้อดิเนาะกิโล25 3โล100เป็นตาซื้ออยู่
ว่าเราก็ซื้อ3 โล
ซื้อ 3โล <laughs>
ยิ้มซะล่ะ
บ่เข้มดอกบักแตงสิออกน้ำอยู่
มา เยอะ
โอ้ขาต่ำนี่
อืม
อืม
แม่ค้าก็นั่งบ่เรียบร้อยครับพูด
เขาก็ตั้งจังสี่เลยจังลูกค้าว่าแต่สิติดใจติ
เออ เออ เดี๋ยวอีหลี
เอ้า
แล้วก็ไปตำอีกมานี่
อ้ายสั่งเนาะเดี๋ยวก็สิว่าบ่เชื่อพังคำสั่งอ้าย
แล้วก็ไปตำอีกมานี่
อาจารย์ให้เรียกสาก็ได้อีหลี
เออเออ
นั่นตำอีหลี ว่าแม่นตำแล้วแล้ว
ว่าสั่นลูกค้าอยู่แถวหัวลำโพงสินำมาบ่
อีพ่อกู
ตำ ได้สองหกตัวนี้
อืม
อืม
ตำสองเทื่อ
อืม
หลายเลยเนาะ
เดี๋ยวยอบลงก็จังเอาลงเรื่อยๆ นั่นแหละ
โอ้ยตาเสีย
เอาลงอีกมานี่
เอาหยังลง
เอาบักแตงมันยอบแล้วเอาลงอีกเรื่อยๆตำเทื่อเดียว
เอาอีบ่อาย
หลายมันสิบ่จืดบ่
จืด
บ่
บ่อ้ายบ่จืดดอก
ปลาแดกเข้มอยู่
อ่าใส่ใส่
เออแต่เขาเรียกกันนัวแพงแล้ว
ตวนพาที่เนาะฟาบาทเพิ่นมา ฟาบาท
<laughs>
บาปแล้วเนาะอาย
ผมว่านี่ต้องมีหยังนี่ต้อง
โอ้ยเป็นหยังจังปุ่งออกก็นี่โคกหน่อยจ้า
โคกหน่อยเนาะ
โคกหน่อยเนาะ
โคก
โคกผสมสากสากใหญ่กว่า
โคกผสมสาก
โคกกับสากนี่สิได้ไปสตึกอีกอยู่นี่
อุ๊ย
อ่ะ รีบ
สากกับสากมาจากต่างประเทศโคกกับโคกในไทยเนาะ
<laughs>
สมดุลกัน
นี่อายสิชิม
นะ
สากกับสากฝรั่งมัน
เออ
อุ้ย
อืม แบบ
อ่านยัง
พักออกก็พักออก
ผสมจังหน่อย
เอาใส่อีกสิ
โอ้ยน้ำลายแตกอีพ่อ
ผมว่า
มันได้เปรี้ยว
เออแม่นอยู่เอื้อย
ปลาแดกใส่ไปหมด
คือ
เพราะสีเข้มดิ เนี่ยใบซับซ้ายยิบออกนั่นน่ะ
ไอ้
นะ
นั่นดิ
อีของหนาวจนเล็บขาวไอ้กินก็ติดใจอีกแหละ
อืม
อืม ทำไมอีก
ห่วยอ้ายเฮาหากุ้งมาก้อยเปียง
กุ้งบ่อืดอยู่บ้าน
เออ เขาใส่กุ้งได้ตัว
ไปใส่ได้อยู่พอได้กินอยู่
นะ
อืม
โอ้ยเห็นแล้วพี่น้อง
ก้อยกุ้งไปก้อยกุ้งอยู่ป่า
อืม
เดี๋ยว รอติดตามครับรอติดตาม
ตำรวจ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 
ฮะ
นะ
มาเด้อขี้สมตำรวจก็นี่ก็ลูกค้าเก่า
ตำรวจ
ลูกค้าเก่าตำรวจลูกค้าเก่า
มาเด้อครับตำรวจสน.ไหนเนาะนี่เนาะ
เจ้าหัวลำโพง
สนเมืองที่
ป๊าดโถ
โอเวอร์แมนสนอันนั้น อิหยังก่อนนอกเมือง
บุรุษี
รอบ
รอเมือง
นอกเมืองสุรินทร์
สิ
หันอื้อพร้อมกันนะโอเคแล้วมัน
นี่แหละหมกโคกโศกโซน
เหียซายเหียไซ
พออีแม่
ปากโกก
อันนี้เดี๋ยวผมจะได้โทรถามพี่ล้านอีกดินี่หิมนี่
ให้ ให้ก็ประเทศอินเดีย
อืม <laughs> เนาะ
หิมจะได้จังสิหลายแห่ง
เออ
ยังมา
คนอินเดียบ่ได้เบิ่งเฮาดอกเนาะ
อืม มึงก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้เขาบ่ถือสา
ฟังบอก
แต่เล็บโตนโคกเนาะ
เอาอ้ายไปหาถั่ว <laughs> มา
เอา
อืม
สา
เออ
เรียกโคกแน่นะ
ยีตัวนี้จะเสื้อบ่เสื้อดอก
ไอ้บาวิดไม่เรียกโคกนะบาวิด
ว้า
เออ
เด้อจ้า ตำบักแตง
เสียบๆน้ำกันครับ
แซ่บๆกินกับข้าวปุ้นเพิ่นว่า
แซ่บ เพราะว่าแต้งน้ำหลายเด้ต้องกินกับสิน
มา
อืม แล้วมันแขวดีเนาะยำขวบขวบอยู่
ซับกันนาย ซับไม่เปลี่ยน
ฮัก
ไก่
บี
ดีเลย
อืม
อื้อ
จับหน่อย
อืม
อืม
จะได้
นั่นไปทางซ้าย
แซ่บเลยเนาะ
แบบ
ขมบ่
สลัดคอสเดี๋ยว เอามาหลายบ่เอื่อย ไปห่อเมียงปลาเผา
ทำ
อืม
ก็เกาหลี
บ่ได้กินปลาเผาเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาสระนั่น
บ่ค่อย
มันแรง ตายเลย อืม
ผมมักย้อนว่าบ่มันบ่เหม็นเขียว
กรอบ
แซ่บ
มื้อนั้นเขาสูบป้าขายเนาะ
ก็สูบเสมอมา
นะบ่ได้สร้างคนไหว
แม่น มืออื่นได้พอแชมป์สูบ
นะ
นะ
เออ
อยู่
ว่า
น้องแวง
บ้านเนาะ
อุ้ย
ไปวะ
บกบ่มื้ออื่นบกบ่
บก
เขาถ่ายเรื่อยๆอ้ายมันจิ้มพอก
อยู่บ้านเนาะ
อืม
น่าสิไป
เหี่ยงปลาคอพอดีเลยผัก
ให้สูบขึ้นนี่แหละ
ปล่อยกุ้ง
อืม
กินทุกอย่างว่ะ
อือ
มันอ้ายเลี้ยงอ่ะ
มีเสือกหลายอยู่
นะ
เสือกมีหลาย
เลือกกระซัง เข้าขาดเลย อืม แถวบดีก็ตรงที่แหลมแผ่ไอเชย
เห็นเพิ่นสูบหลายๆช่วงนี้สูบปลา
เนี่ยช่วงนี้แล้วเขาสูบปลา ช่วงสิเข้าสงกรานต์เขาสูบปลา
ได้เหรอ
เพราะว่า เพราะว่ามันฮอดสงกรานต์ดีๆให้มันฮ้อนดีๆนี่ปลานอกน้ำตาย
เขาเชื่อ
สีเหลางามงามเด้อ
เนาะ
แปลงหนึ่งผมมีเวลาเก็บไปขายมือ
ต้นซ้ำ
คือขับปุ่นนะ
นะ
คือวันพุธนี่แหละ
แม่น
เขาที่เล่านะ
อืม
อืม
เดี๋ยวผมไปซอยเก็บ
งามงาม แบบ
ไอ้มันขึ้นจริงจ้ะ
เอาบ่ค่อยมัก
ไปประมาณนั้น
มันมาเสียมาด้วยกัน พออืม
เขาแกะให้ เขาแกะให้เป็นตอนเป็นตอน
<coughs>
เดี๋ยวแบ่งจิตอ่ะนี่มันเหมือนจริง
เรื่องหาตลก ผัดปลาแดกมันก็เกี่ยวกับขึ้นเรื่อง
สาวาสิเอาข้าวโพดมาต้มอยู่หั่นยามมันสวย
นะ
เขากำลังหักข้าวโพด แม่สนิทกำลังหัก
อืม
อืม
น่า
โอ้ยขออภัยพี่น้อง
ปวดข้าวเหนียว ไปไอที่กินอัน
แหก
เก็บหมูไหม
อืม
เป็นจังไดนะ
ไอ้ผมก็ไอ้คือกัน
เอามา
แล้ว
เศร้า
ก็กิน
ก็ต้องกินเหรอ
ยากอีหลีพี่น้อง ผมเชื่อว่าเป็นกันหลายหลายหมู่บ้านอยู่ อยู่แล้วล่ะเด้อ
นั่งงามๆนะครับบ่เปลี่ยน
อีเลยเขานั่งเขานั่งพื้นนะเขานั่งก็นั่งตรงพื้นนะ
ไก่ ตับกับไตไม่ใช่เบิดไก่
เดือดครับนะ
บ่มี
มา
ไก่ถืออันนี้
กามันหลาย
ปอบกินแล้ว
กาอะไร <laughs> ปอบจกกินตับไก่
กาหลาย
อืม
ยานไก่ สี่
ปลอดภัยเด้อพี่น้องอุ้ย
อิหยังล่ะ
เน็บ
เสือกเครื่อง
เว้ย ไอ้เฉิดสั่งโต๊ะเด้อ สั่งโต๊ะเด้อ
โต๊ะปิกนิก
ฟังดู
โต๊ะพับเนาะ
บ่ได้เลยเน็บกิน
ว่ากูว่า หมูอ่านหมูเอื่อยนั่งเรียบร้อย ที่จริงบางหลังนั่งต้นอันนี้เลย อยู่บ้านเนี่ย อยู่บ้านเนี่ย
นี่สิล่ะพี่น้อง
นั่งนับกัน ไอ้เสิร์ชให้ก็คักหัวเขาสูงกว่าหัว
นั่งตีอยู่ว่าติ
เออ นี่เราก็ไม่ได้กินสอนจังซี่เด้ มันเป็นแบบเสียบ
มือยุ่ม
เอ้า
หยุมมือหยุมเลย
เบื่อบักแจงทีนี่
เดี๋ยวแต่งตัวมองบุถามเอื่อยเอ้ยเป็นคนสับ
แซ่บ ประกอบตัวนั้นล้นบ่ย่าง
ตัวไหน โอ้โหเบิดละหวะปะเนี่ย
ส่วนทางเข้าไปเก็บกบนะ หมอง
หลาย
เบิดแล้ว
ห่วยไหม
ลูกกับลูกเขาลูกเนี่ย
หมองห่วยไหม มันก้อนมันก้อนอยู่ใบประกอบบ่มีบ่ใบ
มันบ่ลงง่ายๆเลยอ้าย
จะหน่วย
บ่ได้ไปจักเทื่อแต่โดนละ
น่ะ
บ่ได้ไปจ้าเสียครับ แต่คันไม่เคลียร์ก็สิมีอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ต้องลงไม่ต้องเหลือจ้ะ
แต่ว่ากลัวสิพอแหละ
เพราะว่าเพื่องมันแจบลง
บ่เสือก็ต้องเสือเด้ประกอบนี่ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ล้นครับ
กลัวจะเจออะ
แม่นบ่
แม่นบ่สุกต่างหาก
อืม ดกก็ดกโพดเนาะ
มันนี่บดสิล้นล้นเดียวหมดต้น
อืมใช้เวลาค่ะ
ครบเบิดนั่นน่ะ
หึ
สิหายากเลยนะ
อืม
เนี่ยหาแฟนคลับสิสั่งได้บ่นี่แคบหมูนี่
บ่
เมื่อกี้เอื้อยแล้วเคยเฮ็ดขายอยู่
บ่
เคยถุงขายถุงละ20
บ่เคยเห็น
อ๋อเห็นแล้วถอด
ทอดกินตัวเนาะ
มา
กิน
มาตรฐาน
ทำท่าเห็ดเป็นพวงเป็นหยังซื่อๆ
สมมุตินะ
เฮ็ดคือเขาน่ะ
อืม เขาก็ออกมาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เขาก็เลยมาลองเฮ็ด
ก็ต้องโซ่ฝีมือเบิ่ง
มันก็เป็นเนาะ
โอ้ยเอาไป ไว้แต่กินเมียงปลาเผาเด้อเป็นกระปุ่น อืม
แม่น
อืม
แม่นอยู่เหลือกับอ้ายแล้วมัก
เอาไปนำบ่อโครงไก่
บ่นะ
มีหมาอยู่อยู่นั่น
สองตู้
เอาไปแกง มันไงอ่อนอยู่ตัวมัน
อืม
อืม
อืมอ้าว ประมาณ
มันเอาหูจะคว่ำมือเข้าไปมันก็แดนรับโดด
ไผน้อ
รับขนม
น้ำป้าเฮาแหม
ลูกกระบาบ่
ห้วย
ว่าหยังอีกแต่คือว่าบ่กิน
โอ้
กล้าอยู่ทั้งหัว
กา
มาได้กินข้าว
ต้องหองอีหลีเด้
เบิ่งได้แต่ว่าจะขี่ลงมานี้
อืม
หยาม
กินแนวกินเนาะ
เออ
แม่น
อะไรมันสวยมับเดี๋ยวหอน้ำมือ
ธรรมดาแล้วมันเฮ็ดกินบ่เป็น
เออ
จากมือบ้านของตัวเนาะ สามารถเปิดกล้องเขากินก็ได้
แม่นอีหลี
ก็นั้นว่าสัญชาตญาณเอาตัวรอดแต่บ่อัน
กระติบเขาเนี่ย ผู้ใดบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
กล้ามีกล้านี่แหละบ่หาปลากิน
อีหลีเนาะ
เออ นกกระย่างนกปากหางเขาหาปลาหาหอยกินนะมีอีกานี่จะสวยเอาแต่น้ำข้น
ว่าไว้ทั้งหลังบ่ได้ได้นี่ไว้หลัง
อืม
บ่ได้บ่ได้
รถบ่ได้จีกินเบิด
เรียบร้อย
จีกได้พร้อมแหมเนาะ
กาแฟมันยังกินหอยไปโลด
อืม
ปลาดูอึ้งมันเราบ่แม่นกาดิมันนี่
ก็กิ้วรถขัวก็มีแต่ลิงของเรา
ลิงติ
<laughs>
อิ่มแล้ว
อืมคือน้อยเนาะ